Lauriel โดนลบอมตะออก ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสาร ROV นะคะ ซึ่งหลายคนนะก็จะเป็นประเด็นกับคุณแม่ Lauriel เป็นอย่างมาก ซึ่งหญิงเองนะคะก็จะมาอธิบายในส่วนของการอัพต่างๆ หรือว่าการปรับในปัจจุบันนะคะ ตัวแรกในส่วนของ Lauriel นะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าพี่หญิงค่ะเอาอมตะออกจริงไหมก็บอกกันเลยนะคะว่ามันเป็นข้อมูลอ้างอิงแล้วก็ข้อเสนอแนะนะคะ ปัจจุบันในเซิร์ฟ beta นะคะ Lauriel นะคะก็ยังมีอมตะอยู่นี่ไงคะตัวเองระหว่างนี้จะเป็นอมตะ 0.3 วินาทีนะคะ ไม่ได้เอาออกแต่อย่างใดนะคะ แต่ที่ปรับจริงล่าสุดนะคะ วันนี้เองในส่วนของโบบารอนแล้วก็ในส่วนของเอรันดอร์นะคะอ่ะนายหญิงจะพามาดูโบบารอนก่อนตัวแรกนะคะ ว่าเขาปรับอะไรกันบ้าง ในส่วนของโบบารอนนะคะ ที่โดนปรับ buff อ่ะทุกคนเห็นตรงมุมนี้ไหมมันจะเขียนว่า buff นะคะ ในส่วนของ skill 1นะคะ จาก cooldown 9ถึง7นะคะ ปรับใหม่เป็น7ถึง5วินาทีนะคะ 5.5 นะคะ ส่วนเกราะก็จะปรับจาก 250 ถึง 500 นะคะ บวก 0.3 AP นะคะ ปรับใหม่เป็น 125 ถึง 506%นะคะ Max HP ของตัวเอง และในส่วนของ skill 3 ก็เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของเรื่อง cooldown นะคะ จาก 55 45 40 นะคะ ปรับใหม่เป็น 45 40 แล้วก็ 35 นะคะ และเกราะเช่นเดียวกันนะคะ จาก 120 180 240 บวก 0.12 AP ปรับใหม่เป็น 100 200 300 4% Max HP ของตัวเองก็จะประมาณนี้เลย และในส่วนอีกหนึ่งตัวที่โดนจังๆ โดนจะๆนะคะ ในส่วนของเอรันดอร์ test ดีเกินไปนะคะ ก็โดน nerf นะคะ ในส่วนของเอรันดอร์นี้ อันนี้คือทำการ nerf เป็นที่เรียบร้อยนะคะเนี่ย ทุกคนเห็นตรงมุมนี้ไหมในเซิร์ฟ beta นะคะ อยากมาอ่านมาอ่านได้นะ nerf ก็คือปรับ nerf นะคะอ่ะมาดูในส่วนของ skill 3นะคะอ่ะทุกคนจะเห็นได้เลยเนี่ยเห็นปะในส่วน skill 3ในเซิร์ฟไทยนะคะ ถ้าไม่เห็นนะคะ ไปเปรียบเทียบกันได้นะผลัก stun 0.75 นะคะ แต่ในเซิร์ฟ beta อันนี้ทำการปรับแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เหลือเพียงแค่ 0.5 วินาทีก็จะประมาณนี้เลยในการปรับนะคะเอรันดอร์ซึ่งก็โดน nerf ไม่รู้เหมือนกันว่าโดน nerf ทำไมสงสัยมันก็จะเก่งเกินไปเกินหน้าเกินตานะคะ ส่วนที่หญิงมาสรุปให้ฟังนะคะ คุณแม่ Lauriel นะคะ ทุกคนไม่ต้องไปภาวะพะวงนะคะ ยังไม่ได้ลบออกนะ ยังมีอมตะเช่นเดิมจ้า โอเคนะทุกคนไม่งอกไม่งงพี่กระเทยอย่าพึ่งวีนนะคะ เดี๋ยวถ้าสมมติลบออกจริงๆ เดี๋ยวหญิงจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าลบออกตอนไหนหรืออัปเดตประมาณนี้นะคะ ทุกคนไปละ bye bye นะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวหญิงจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งจ้า